สามตัวจี๊ดครับกับเดอะนัทประจำค่ำคืนวันนี้จะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับแต่ก่อนที่จะไปลงรายละเอียดเกี่ยวกับเกมฟุตบอลครับต้องแวะขอแสดงความยินดีกับพี่ๆที่อยู่หน้าช่องครับกับแนวทางสามตัวจี๊ดที่นัทจัดวางให้เมื่อวานนี้ครับสามตัวจี๊ดไม่พลาดเลยแม้แต่ตัวเดียวมาเต็มมาครบวินยกกระดานและนี่คือสามตัวจี๊ดนะครับที่เราวินกันมาเนี่ยถึงสองวันเต็มๆแบบยกกระดานแล้วใครที่อยู่หน้าช่องก็ขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆครับและขอแสดงความยินดีกับพี่ๆที่อยู่ในครอบครัวด้วยครับเมื่อวานนี้แนวทางที่นัทวางไว้ให้ไม่ผิดหวังเช่นเดิมครับกับแนวทางตัวเน้นโคตรจี๊ด สิบ เค ครับอย่างทางด้านของโตริโน่ครับโอ้โหชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์สดชื่น happy เต็มอิ่มเต็มคำครับและชุดโครงการสองชุดไม่พลาดเหมือนเดิมครับเข้มๆเต็มๆกันไปถึงหนึ่งชุดใครที่ติดตามผลงานของนัทในครอบครัวไม่ผิดหวังเหมือนเดิมครับและสำหรับพี่ๆท่านใดครับที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้และอยากมีครอบครัวดีๆร่วมรุ้นร่วมเชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันรวมไปถึงยังมีทัศนฟุตบอลและข่าวสารวงการฟุตบอลอัปเดตตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับรวมไปถึงนะครับกระแสจากต่างประเทศที่ส่งตรงมาโดยตรงข้อมูลที่ชัดเจนและเชื่อถือได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับก็เข้ามารับในครอบครัวได้เลยครับขอเพียงเปิดใจเข้ามาเท่านั้นเองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับทางเข้านัดทิ้งไว้ให้แล้วปัดขวาจิ้มลิงก์ข้างล่างรูปโปรไฟล์ได้เลยครับและสำหรับสามตัวจี๊ดประจำค่ำคืนวันนี้ครับพี่ๆท่านใดรออยู่หรือเปล่าครับตัวจี๊ดตัวที่หนึ่งครับประจำค่ำคืนวันนี้มองไปที่ศึก premier league อังกฤษครับเป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างเบรนท์ฟอร์ดครับเปิดรังเหย้าต้อนรับการมาเยือนทีมจ่าฝูงอย่างหงแดงลิเวอร์พูลครับเบรนท์ฟอร์ดเองผลงานช่วงหลังเนี่ยถือว่าไม่ค่อยคงเส้นคงวาสักเท่าไหร่ครับสามเกมเนี่ยแพ้มารวดเลยแต่เกมล่าสุดอาจจะเรียกความมั่นใจกลับมาให้ทีมได้บ้างด้วยการบุกไปเอาชนะทางด้านของวูฟแฮมตันมาได้สองประตูต่อศูนย์และวันนี้ยังได้เปรียบเล็กๆครับที่ได้เล่นในถิ่นของตัวเองส่วนทางด้านผู้มาเยือนครับจ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลผลงานเนี่ยถือว่าโดดเด่นและชัดเจนนะครับสมกับที่เป็นจ่าฝูงในตอนนี้จริงๆครับวันนี้เนี่ยนะครับก่อนลงเตะครับลิเวอร์พูลเนี่ยถูกมองว่าเหนือกว่านะครับหนึ่งตุงเพื่อเสมอตัวและต้องชนะห่างอย่างน้อยสองตุงถึงจะ happy และมีความสุขนะครับแต่วันนี้ถ้าดูในเรื่องของกำแพงและดูในเรื่องของ water ที่ปรับมาค่อนข้างที่จะเอ็นเอียงไปทางด้านของหงแดงลิเวอร์พูลพอสมควรเลยครับและที่สำคัญครับแรงจูงใจอยู่ที่หงแดงแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับวันนี้จะลงเตะเป็นคู่แรกและหลังจากนั้นจะมีแมนซิตี้ครับและอาร์เซนอลที่ไล่บี้อยู่ เตะต่อนะครับเพราะฉะนั้นสามแต้มวันนี้มีความสำคัญอย่างแน่นอนหากต้องการรั้งตำแหน่งจ่าฝูงต่อและที่สำคัญถ้าดูในเรื่องของฟอร์มนะครับและดูในเรื่องของขุมกำลังยังมองว่าวันนี้หงแดงลิเวอร์พูลดูเหนือกว่าครับและวันนี้ครับตัวจี๊ดตัวที่หนึ่งครับนัดขอมองไปที่หงแดงลิเวอร์พูลเลยครับอย่างน้อยที่สุดจะเก็บสามแต้มด้วยการเอาชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูและลุ้นประตูที่สองได้ หงแดงลิเวอร์พูลตัวจี๊ดตัวที่หนึ่งประจำค่ำคืนวันนี้ครับตัวจี๊ดตัวที่สองครับประจำค่ำคืนวันนี้ครับเรามองไปที่ศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษได้เลยครับเป็นทางด้านจ่าฝูงอย่างเลสเตอร์ซิตี้ครับวันนี้จะเปิดรังเหย้าต้อนรับการมาเยือนผู้มาเยือนอย่างมิดเดิลสโบครับซึ่งเลสเตอร์ซิตี้เองครับโอ้โหห้าเกมหลังสุดครับท็อปฟอร์มเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องผลงานเนี่ยดีแบบต่อเนื่องเลยครับและวันนี้ยังได้เปรียบที่ได้เล่นในถิ่นของตัวเองด้วยและเลสเตอร์ซิตี้ในบ้านบอกเลยว่าแข็งแกร่งและก็เหนียวแน่นสุดๆครับส่วนทางด้านผู้มาเยือนครับอย่างมิดเดิลสโบครับห้าเกมหลังสุดยังเก็บชัยชนะจากใครไม่ได้เลยนะครับแพ้ติดต่อกันมาเนี่ยถึงสองเกมแล้วและวันนี้ต้องรับบทเป็นทีมเยือนด้วยเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ในชั่วโมงที่แข็งแกร่งขนาดนี้มองว่าวันนี้มิดเดิลสโบรอดยากครับเลสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านเบียดเอาชนะทางด้านของทีมเยือนได้อย่างน้อยๆหนึ่งประตูหรืออาจจะมากกว่าตัวจี๊ดตัวที่สองให้มองไปที่เจ้าถิ่นอย่างเลสเตอร์ซิตี้ได้เลยครับตัวจี๊ดตัวสุดท้ายครับตัวที่สามประจำค่ำคืนวันนี้ครับยังอยู่กันที่ศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับเป็นทางด้านของสโต๊กซิตี้ครับจะเปิดรังเหย้าต้อนรับการมาเยือนผู้มาเยือนอย่างโคเวนทรีครับซึ่งผลงานของสโต๊กซิตี้ช่วงหลังเนี่ยถือว่าไม่เอาอะไรเลยครับพี่ๆครับห้าเกมหลังสุดแพ้ติดต่อกันมาถึงสี่เกมแล้วแต่เกมล่าสุดเนี่ยยังดีครับที่เปิดบ้านเอาชนะทางด้านของควีนพาร์คเรนเจอร์มาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ก็เรียกว่าอาจจะเรียกความมั่นใจกลับมาให้ทีมได้เล็กน้อยและวันนี้เนี่ยคงได้เปรียบเล็กน้อยครับด้วยการที่ได้เล่นในถิ่นของตัวเองครับส่วนทางด้านผู้มาเยือนอย่างโคเวนทรีครับผลงานในฤดูกาลนี้ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับแต่สองเกมล่าสุดเนี่ยดันไปเสมอหนึ่งเกมแพ้หนึ่งเกมเกมล่าสุดเนี่ยบุกไปเสมอกับพรีมัสมาสองประตูต่อสองครับแต่วันนี้เมื่อมองจากภาพรวมนะครับนัดยังมองว่าขุมกำลังครับและเกรดฟุตบอลของทางด้านโคเวนทรีเนี่ยดูได้เปรียบทางด้านของสโต๊กซิตี้อยู่เล็กน้อยและวันนี้กับกำแพงเปิดมาเสมอไหนเสมอกันครับขออนุญาตวัดใจครับไปที่ทีมเยือนอย่างโคเวนทรีครับเต็มที่เลยเนี่ยหากจบผลเสมอก็เจ้าแต่มีโอกาสที่โคเวนทรีจะบุกมาเบียดเอาชนะทางด้านของสโต๊กซิตี้ได้อย่างน้อยๆหนึ่งประตูจัดให้โคเวนทรีเป็นตัวจี๊ดตัวที่สามประจำค่ำคืนวันนี้ครับและนี่คือสามตัวจี๊ดประจำค่ำคืนวันนี้ครับพี่ๆท่านใดชอบหรือมีความคิดเห็นอย่างไรครับร่วมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยและสำหรับพี่ๆที่ติดตามผลงานของนัทอยู่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ครับอย่าลืมที่จะกดหัวใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ